เสก โลโซ ส่งจดหมายถึง ผบ.เรือนจำ ขอยุติหน้าที่ออกไปทำงานนอกเรือนจำ ชี้ไม่ให้เกียรติครอบครัว เสก โลโซ ส่งจดหมายจากคุกขอยุติหน้าที่ออกไปทำงานนอกเรือนจำ ชี้ไม่ให้เกียรติครอบครัว จากเหตุการณ์ปัญหาวันที่ 3 ธันวา 2568 ที่ผ่านมา จากกรณีเจ๊กานต์คนดีคนเดิม กานต์ วิภากร ภรรยาของพี่เสก โลโซ ได้ไลฟ์เดือดผ่านเพจเสก โลโซ ที่หน้าเรือนจำ ระบุว่าพาลูกสาวมาหาพ่อ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิด แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ เพราะไม่มีการแจ้ง และไม่มีหน้าที่อยู่ในงาน ทำให้เจ้าตัวไม่พอใจ จนเกือบจะเกิดการทะเลาะวิวาทกับเจ้าหน้าที่ โดยข้อความในจดหมายเป็นลายมือของพี่เสกได้ระบุข้อความว่า เรียน ผบ.เรือนจำพิเศษมีนบุรี และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ เนื่องจากข้าพเจ้านายเสกสรร สุขพิมาย มีความประสงค์ที่จะยุติหน้าที่ที่จะต้องออกไปทำงานนอกเรือนจำทุกประเภทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเหตุผลที่ไม่ให้เกียรติข้าพเจ้าและครอบครัว จากเหตุการณ์ปัญหาในวันที่ 3 ธันวาคม 2568 ข้าพเจ้าขอรับรองว่าเป็นความต้องการของข้าพเจ้าเพียงคนเดียวอย่างแท้จริง และปัญหาสุขภาพที่สาหัสของข้าพเจ้าทั้งร่างกายและจิตใจ ลงวันที่ 4 ธันวา 2568 ลายมือพี่เสก แต่เราก็รู้อยู่ว่าใครเป็นคน